รับการประสานงานจากอาจารย์หวาน บอกว่ามาให้กำลังใจที่รัฐสภา พวกเราก็เคย ทำงานนี้ครับเป็นเวทีอยู่ที่ลานพระรูป ได้ตั้งชื่อบอกว่าเป็น กลุ่ม 29 มกรา จนถึงวันนี้ครับ พรรคการเมืองที่คนเสื้อแดง และผู้ที่รักในระบอบประชาธิปไตย ก็ส่งเสริมก็ฟังเสียงจากพวกเราครับ มีมติเมื่อวานนี้ ว่าจะดันร่างพรบนิรโทษกรรมเข้าสู่สภา แบบเร่งด่วน นี่คือเสียงพี่น้องประชาชนนี่คือคนมาจากเสียงพี่น้องประชาชนถูกต้องไหมครับพี่น้องครับ เราอาจจะต่อว่าเป็นบางครั้งบางครา แต่เราเห็น พรรคเพื่อไทย ฟังเสียงพี่น้อง อยากให้พี่น้องที่อยู่ในเรือนจำ ที่บางเขนนี่พี่น้องครับ ซึ่งพวกเราเอง ก็พยายามไปเยี่ยมพยายามไปให้กำลังใจญาติพี่น้อง จนถึงทุกวันนี้ครับ รัฐบาล ซึ่งการนำโดยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร นำเสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนราษฎร ตอนนี้จะถือว่าเผด็จการก็คงจะไม่แปลก เพราะว่าพี่น้องประชาชนส่งเสริมเหลือเกินอยากให้รัฐบาลนี้ดันพรบนิรโทษกรรมให้มันลุล่วงไปถูกต้องไหมครับ ก็มันได้เยอะ ก็มันได้มากนะประชาธิปัตย์ ก็ไม่รู้ว่ายังไงฮะ ถ้ารัฐบาลเสียงน้อยกว่าฝ่ายค้านเนี่ยมันจะทำอะไรได้อะ อย่าใช้วาจา อย่าใช้ถ้อยคำที่บิดเบือนอะไรประชาธิปัตย์ เพราะทุกวันนี้ มันก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลย เรื่อง ราคาของพรรคประชาธิปัตย์เอง แม้แต่คนในพรรคเองก็พยายามที่จะสร้างสรรค์พยายามที่จะพูดให้พรรคประชาธิปัตย์นี่ปรับตัว ถ้าพรรคประชาธิปัตย์เองนี่ครับ ทำตัวให้มันอยู่ในกรอบ ค้านในสิ่งที่ควรค้าน มันก็น่าจะตบมือให้ แต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ทำตัวแบบนี้ไม่มีการพัฒนาไม่มีการที่จะสร้างสรรค์นโยบายมาแข่งกับพรรคอื่นครับพรรคประชาธิปัตย์รอวันสาบสูญนะ ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ให้โอกาส เราอยากให้พรรคประชาธิปัตย์มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคของประชาชนแต่มีพวก ที่อยู่ใต้อำนาจอำมาตย์พี่น้องครับ ครอบงำอยู่ คิดใหม่ทำใหม่เราก็ยังให้โอกาสพี่น้องครับ ล่าสุดพี่น้อง อย่างที่เราเห็น อยู่หน้าสื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆครับกรจติกาวนิชไปที่ฮ่องกงพี่น้องครับไปอยากได้อะไรไม่ทราบ ไปอยากพบใครไม่ทราบพี่น้องครับ แห้วกลับมาเต็มถุงเลยพี่น้องครับเครื่องบินแทบหล่น ไปนั่งจิบไวน์เจอณัฐวุฒิก็ยังแซวเลยครับหน้าเฟซบุ๊กหน้าทวิตเตอร์ ถ้ากรไปพบทักษิณและได้พบทักษิณ อะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ แต่ด้วยความเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่หัวไว กลัวพี่น้องจะเสียใจครับพี่น้องครับ ก่อนไปนั่งรอกับเมีย2 ชั่วโมงพี่น้องครับ กลับบ้านมือเปล่า ก่อนทำอะไรบ้างล่ะครับ อยู่ที่บริษัทล็อกเล่ มีชื่อคณะกรรมการอีกหนึ่งท่านครับชื่อวสันต์ จาติกาวนิชพี่น้อง นั่นเป็นใครไม่ทราบ อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ รับสัมปทาน รักษาความปลอดภัยในสุวรรณภูมิ ถ้านโยบายของรัฐบาลปูยิ่งลักษณ์นี่ครับผุดขึ้นมาและประสบผลสำเร็จครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บตั๋ว ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆซึ่งจะมีเอี่ยวด้วยครับก่อน จาติกาวนิชไปเรื่องนี้หรือเปล่าไอ้เพื่อนรัก ไม่เคยคิดเคยฝันแล้วว่าก่อนจะไปหาทักษิณ นั่นไม่ใช่พ่อมึงนะก่อน นั่นเป็นคู่ต่อกรมึงในเรื่องการเมืองโดยตรงนะกรจาติกาวนิช ได้ยินหรือเปล่า ไปเพื่อผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าก่อนจาติกาวนิชและพรรคประชาธิปัตย์ อายหมามันไหม พวกมึงทำทุกอย่างนี้เพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า ฝากดังๆทะลุกระจกไปที่สภาผู้แทนราษฎรฝากไปให้ท่านประธานนะฮะช่วยพิจารณาด้วย เพราะพวกเราตัวเล็กๆครับ ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่พูดดังหน่อยพูดทางวิทยุ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันตอนเช้ามืด เดี๋ยวจะปลดหรือไม่ปลดครับประธาน ประธานก็คนบ้านผมคนอีสานบ้านผมนี่แหละครับ พยายามกินดีหมีมั่งนะครับ อย่ากินดีจักจั่นดีแมงหวี่พี่น้อง ประธานสมศักดิ์ นี่คือเสียงคนอีสานเหมือนกัน ใจฝ่อลาออกไปให้คนอื่นขึ้นมา มันได้ทุกอย่างแล้ว สถานการณ์ก็ให้วาระก็ให้แล้วครับ อย่าใจปลาซิวขอบคุณครับ